ขอวิธีการจัดการรักทางไกลหน่อยครับ คนมีปัญหารักทางไกลจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งหนึ่งครับ แสดงออกว่าไม่ไว้ใจ คนที่แสดงออกว่าไม่ไว้ใจ ทุกอย่างจะยิ่งแย่สองครับ การท้าเลิกกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่านแชทนะครับ ผ่านไลน์ผ่านอะไรก็ตามแต่ คือคนมันอยู่ไกลกันโอกาสที่มันจะเลิกกันเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วครับสามครับ คือการที่มีกิจกรรมที่เรียกว่า sex phone ขอวิดีโอขอดูนู่นนี่นั่นอันนี้ยิ่งพังไปกันใหญ่เลย โคตรพังสุดๆ เพราะมันทำให้อีกฝ่ายหมดซึ่งความตื่นเต้นในตัวของคุณครับ แต่วิธีการบริหารรักทางไกลคืออะไรหนึ่งครับทำให้อีกฝ่ายคิดถึงตลอดเวลาครับ การทำให้คนคิดถึงคุณตลอดเวลา นั่นหมายความว่ามันต้องมีเครื่องเตือนใจอีกฝ่ายบางอย่าง การทำให้คนคิดถึงเนี่ยมันมีสองขาครับหนึ่งคือกลิ่นหมายความอะไรครับ หมายความว่าไอ้ช่วงที่ได้เจอกันทุกครั้ง คุณจะต้องมีกลิ่นน้ำหอม กลิ่นเดิม คุณไม่เปลี่ยนกลิ่น เพื่อตอกย้ำอีกฝ่าย เวลาเขาอยู่ไกลกันกับคุณเนี่ยแต่ดันได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเนี้ยสมองจะกลับมาเชื่อมโยง คิดถึงเราครับ กับสองครับการได้ยิน ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยคุณจะต้องเปิดเพลงซ้ำๆหรือเพลงเดิมครับ เพลงเดิมครับ เพลงซ้ำๆครับ สิ่งนี้เนี่ยเวลาที่มันอยู่ไกลกันพอเขาได้ยินเพลงนี้ สมองจะเชื่อมโยงมายังความคิดนะครับ คือจะเชื่อมโยงมาที่ใบหน้าของคุณทันที เทคนิคที่2ครับ ยิ่งอยู่ไกลกันเนี่ยคุณจะต้องพยายามเตือนใจอีกฝ่ายครับ ด้วยการฟังใช่เลยครับ บางทีเพลงเพลงหนึ่งกำลังออกมาใหม่ครับ คุณรีบแชร์ลิงก์ครับ หรือส่งให้เขาครับ พอเขารู้สึกว่าเอ้าเพลงนี้ยังไม่เคยฟังเลยนะครับ แล้วคุณส่งให้อีกฝ่ายก็ฟังครับ คราวนี้เนี่ยพออีกฝ่ายพอเพลงนี้เนี่ยมันเปิดที่ไหน อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าสมองจะเชื่อมโยงมาที่ใบหน้าของคุณเป็นคนแรกครับ เพราะคุณเป็นคนส่งให้เขาเองครับ สมองจะเชื่อมโยงกลับมาที่คุณครับ เรื่องนี้นะครับให้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับยังไงก็ต้องเรียนครับเรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหากเพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ